มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิด 4 คดีทักษิณโดนศาลพิพากษา ถ้ากลับไทยวันนี้เหลือโทษจำคุก 10 ปี จากกรณีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ได้ประกาศผ่านทางสำนักข่าวเกียวโด สื่อดังจากญี่ปุ่น บอกว่าเขาพร้อมที่จะรับโทษจำคุกในไทย แลกกับการที่ได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับครอบครัว ไม่ว่าผลการเลือกตั้งทั่วไปในไทยที่กำหนดจะมีขึ้นในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ จะออกมาเป็นอย่างไรก็ตาม ทักษิณซึ่งขณะนี้อยู่ที่กรุงโตเกียวกล่าวว่า เขากำลังพิจารณาช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเดินทางกลับประเทศไทย ซึ่งอาจจะเป็นภายในปีนี้หลังการเลือกตั้ง และพร้อมที่จะรับโทษจำคุก โดยเขาหวังว่าจะยื่นอุทธรณ์ในบางคดี ตอนนี้ผมติดคุกใหญ่มา 16 ปีแล้ว เพราะว่าพวกเขากีดกันไม่ให้ผมอยู่กับครอบครัวของผม ผมทรมานมามากพอแล้ว ถ้าผมต้องไปทนทุกข์ในคุกเล็กอีกก็ไม่เป็นไร แต่มันก็ไม่ใช่ราคาที่ผมจำเป็นจะต้องจ่าย แต่ผมยอมจ่ายเพราะผมอยากจะอยู่กับลูกๆหลานๆของผม ผมควรใช้เวลาที่เหลือในชีวิตกับลูกๆหลานๆ ทักษิณระบุ อย่างไรก็ตามนะคะ ย้อนกลับไปตั้งแต่รัฐประหารปี 2549 เป็นต้นมา นายทักษิณมีคดีที่ถูกพิพากษาไปแล้ว 4 คดี หากกลับเข้าประเทศไทยตามที่ประกาศ จะมีโทษจำคุกเหลืออีก 10 ปี จากทั้งหมด 12 ปี เพราะ 1 ใน 4 คดีที่ปัจจุบันหมดอายุความแล้ว โดย 4 คดีดังกล่าวประกอบไปด้วย 1. คดีทุจริตการจัดซื้อที่ดินย่านรัชดาภิเษกที่มีการกล่าวหาคุณหญิงพจมานชินวัตรภริยาของทักษิณและนามสกุลขณะนั้น และนายทักษิณในการซื้อที่ดินจำนวน 33 ไร่ 78 ตารางวา ราคา 772 ล้านบาท จากกองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาสถาบันระบบการเงินธนาคารแห่งประเทศไทย โดยก่อนที่ศาลฎีกาแผนคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะพิจารณาคดีดังกล่าว นายทักษิณได้เดินทางออกนอกประเทศ หลังจากที่เดินทางกลับมาภายหลังพรรคพลังประชาชนชนะการเลือกตั้งโดยอ้างว่าไปดูการแข่งขันโอลิมปิกที่ประเทศจีน และหลบหนีไม่มาฟังคำพิพากษาทำให้ศาลฎีกาอ่านคำพิพากษาลับหลังจำคุกนายทักษิณ 2 ปีและยกฟ้องคุณหญิงพจมาน ปัจจุบันคดีดังกล่าวหมดอายุความแล้ว คดีที่ 2 คดีในนอมินีถือหุ้นบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ซึ่งเป็นคู่สัญญาต่อหน่วยงานของรัฐ และเข้าไปมีส่วนได้ส่วนเสียเพื่อผลประโยชน์สำหรับตนเองหรือว่าผู้อื่นในกิจการโทรคมนาคม โดยศาลพิพากษารวม โทษจำคุก 5 ปี ไม่รอลงอาญา แบ่งเป็นฐานเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ เป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทที่รับสัมปทาน หรือเข้าไปเป็นคู่สัญญากับหน่วยงานของรัฐจำคุก 2 ปี ฐานเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่จัดการหรือว่าดูแลกิจการ เข้ามีส่วนร่วมในการมีได้เสียเพื่อผลประโยชน์สำหรับตนเองหรือผู้อื่น เนื่องด้วยกิจการนั้นจำคุก 3 ปี คดีที่ 3 คดีทุจริตโครงการออกสลากพิเศษแบบเลขท้าย 3 ตัว 2 ตัวหรือว่าหวยบนดินของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล โดยศาลฎีกาพิพากษาจำคุกนายทักษิณ 2 ปี ไม่รอลงอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 คดีที่ 4 คดีสั่งการให้ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย อนุมัติเงินกู้สินเชื่อ 4,000 ล้านบาทแก่รัฐบาลสหภาพพม่า โดยศาลฎีกาพิพากษาจำคุก 3 ปีไม่รอลงอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 152 เดิม โดยศาลเห็นว่านายทักษิณสั่งการให้อนุมัติเงินกู้ดังกล่าวในอัตราดอกเบี้ยต่ำกว่าต้นทุน เพื่อให้นำเงินกู้ดังกล่าวไปใช้ในการซื้อสินค้าและบริการของบริษัท ชินแซทเทลไลท์จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นการเอื้อประโยชน์แก่ตนเองหรือผู้อื่น เปิด 4 คดีศาลพิพากษาทักษิณถ้ากลับไทยวันนี้เหลือโทษกี่ปี ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ